สวัสดีครับ ผมนายกฤตธัชพงศ์ เต็มราม เลขที่1 ม.6/6 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 ขอยกตัวอย่างมาตราที่ 14 มาตราที่ 14 ห้ามนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นเท็จ โดยน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนหรือผลกระทบต่อความมั่นคงในประเทศ กรณีตัวอย่างนะครับ มีคนโพสต์ข่าวปลอมในสื่อสังคมออนไลน์ว่าธนาคารใหญ่จะล่มละลาย ทำให้ประชาชนแห่ถอนเงิน ผลคือคนจำนวนมากเชื่อและเกิดความตื่นตระหนกจนธนาคารเสียหาย กรณีนี้เข้าข่ายผิดมาตรา 14 เพราะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่เท็จ ที่สร้างความเสียหายต่อประชาชนและหน่วยงานใหญ่ครับ